ตกลงคนกัมพูชานี่มันคบได้ไหม
คบไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนมาคบได้
พอคุยได้นะ แต่ก็คงจะเชื่อใจอะไรไม่ได้เท่าไหร่นะ
เชื่อใจไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ คน ประชาชนมารับจ้างแถวนี้ก็จะไปไว้ใจอย่าให้มันรับเลยนี่ไม่ให้มันทำเลย
แยกกันอยู่ดีกว่าเนาะ
คอมเมนต์
ผมว่าถ้าเกิดว่าอย่างนี้เนี่ยลำบากนะอนาคตนะ
ลำบาก
เราเลือกเพื่อนบ้านไม่ได้นะเราย้ายประเทศไปอยู่กับประเทศคนอื่นไม่ได้นะ
ไม่ได้
เราต้องอยู่กับไอ้พวกนี้ตลอดไปนะ
อยู่นี่กัดกันตอดกันอยู่อย่างนี้แหละ
ครับผม
แต่ว่า ให้สมองต้องให้ทันเขา แต่ไม่ทันเอา คอมเมนต์นี่
เล่ห์เหลี่ยมดินเขาว่ามันยิงโรงพยาบาลยิงเซเว่นด้วยนะ
คอมเมนต์
สุดๆจริงๆนะคุณตานะ
เพราะว่ามันจะ รบกันเนี่ยเขาว่าไม่ยิงโรงพยาบาล
โรงเรียน
โรงเรียน
ประชาชนนะ
ประชาชน
บ้านคนนะ
บ้านคน
อันนี้มันยิงแต่โรงเรียนยิงแต่โรงพยาบาลยิงแต่ประชาชนเลย
เอา โรงพยาบาลเลย
ไม่เห็นว่ามันจะยิงไปที่ เหมือนฐานทางทหารบ้างเลยเนาะ
ไม่
โอ้แย่จังเลย แต่คุณตานอนอยู่ตรงนี้นะ
นอน
ได้ยินเสียงบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลย
ได้ยินเสียงกลางคืนนะ
ทั้งคืนเลยโว้โอ้
มันตอนตีสองตีสาม
ใส่กันแล้ว แล้วเครื่องบินน่ะได้ยินบ้างไหม
ไม่ค่อยยินหรอก
อ๋อได้ยินแต่เสียงปืนใหญ่นะแล้ววัวตื่นไหม
ไม่ตื่นหรอก
ตา ตา โอ้นึกว่าโดนระเบิดไปแล้ว <laughs> นึกว่าโดนระเบิดไปกับเขาแล้ว สวัสดีครับ กลัวระเบิดไหมนี่
ไม่กลัวหรอก กลัวทำไมระเบิด
ได้ยินเสียงบ้างไหม
ได้ยินเสียงอยู่
ได้ยินเสียงยังไงบ้าง
ตึงตึง
ตึงๆเลยใช่ไหม
นี่แต่นี่
โอ้กี่นัดเยอะไหม
ศรีสะเกษโอ้เยอะ
บุมบัมบุมบัมเลย นอนหลับไหมนี่
หลับ มันกลัวมันทำไม
เอาดีๆ ไม่กลัว
ไม่กลัวหรอก
นอนหลับสบาย
ตายก็ตาย
เฮ้ยทำไมพูดหล่อเลยครับพูดนี้ <laughs> ทำไมถึงว่าตายก็ตาย
เอ้าตายก็มันตายสิถ้ามันถูก ถ้ามันจะตายทำยังไงก็มันตายเลย
เอาจริงๆนะ จะนั่งตรงไหนจะนอนตรงไหนก็ช่างถ้ามันจะตายนะ
ถ้ามันจะตายนะ
ยังไงมันก็ตาย
มันยังไงก็มันก็ตายนะ
ตอนนี้คุณตาเนี่ยอายุเกือบ80แล้วนะ
เกือบแล้ว
เคยเจอสงครามแบบนี้มาก่อนไหม
ก็ เจอปีนั้นก็ไม่ใช่ คนไทยมันสู้กัน
อ๋อ
เขมรแล้วมันยิงกัน
ครับผม
ตอนนั้นนะ
ครับผม
เขมรต่อเขมรมัน
รบกันเองนะอ๋อ
รบกันเอง
แล้วก็ผ่านมาช่วงนี้
ช่วงนี้
หนักไหมนี่
ว่าหนักก็ไม่หนักเนาะ
เห็นเขาว่ามันยิงโรงพยาบาลยิงเซเว่นด้วยนะ
เออเขมรเนี่ย
สุดๆจริงๆนะคุณตานะ
เออ เพราะว่ามันจะ รบกันเนี่ยเขาว่าไม่ยิงโรงพยาบาล
โรงเรียน
โรงเรียน
ประชาชนนะ
ประชาชน
บ้านคนนะ
บ้านคน
อันนี้มันยิงแต่โรงเรียนยิงแต่โรงพยาบาลยิงแต่ประชาชนเลย
อ๋อเอา โรงพยาบาลเลย
ไม่เห็นว่ามันจะยิงไปที่เหมือนฐานทางทหารบ้างเลยเนาะ
ไม่
โอ้แย่จังเลย แต่คุณตานอนอยู่ตรงนี้นะ
นอน
ได้ยินเสียงบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลย
ได้ยินเสียงกลางคืนนะ
ทั้งคืนเลยโว้โอ้
มันตอนตี 2ตี 3
ใส่กันแล้ว แล้วเครื่องบินน่ะได้ยินบ้างไหม
ไม่ค่อยยินว่ะ
อ๋อได้ยินแต่เสียงปืนใหญ่นะแล้ววัวตื่นไหม
ไม่ตื่นแล้ว
โอ้ หัวเขกนะผู้ชมครับ
นู่น อยู่ทางโน้น
ตาทำไมวัวอ้วนจังเลยนี่
อ้วนโบ
เนี่ยสภาพดีหมดเลยนะ
กำลังอ้วนเนี่ยมันจะหมดยาให้มันกินแล้วนี่
จะหมดหญ้าให้มันกิน ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
อ๋อมันไม่ขึ้นแล้วนี่ไม่ค่อยขึ้นแล้ว
หญ้าจะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
ก็กำลังจะผอมคืนอ๋อตอนนี้กำลังอ้วนนะ
กำลังอ้วน
มีหญ้ามีอะไรให้มันกินนะ
มาตัวนั้นแต่ก่อนผอมจน
ใช่ สภาพดีมากเลยนะ
ตัวใหญ่
อันนี้แค่กินแก่หญ้านะ ไอตัวใหญ่ๆแบบนั้นต้องให้กินกระสอบถึงจะอ้วน
วัว สองตัวนะต้องตัวละกระสอบครึ่ง
ถึงจะอยู่นะ
จะอยู่ได้
อ๋อแล้ว
แต่ห้าตัวนี่ทีก็สามกระสอบพอ
ไอตัวเล็กๆนะ
สามกระสอบ ถ้าอย่างนั้นเลยทุกวัน
อ๋อไม่ต้องเยอะเท่าไหร่
ถ้าได้เยอะกว่านั้นก็ดี
แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบไม่มีให้กินจริงๆก็3กระสอบ
สามกระสอบ
ไอ้ฝั่งนั้นก็เก
แต่สองกระสอบื
อบ2กระสอบเนาะ
สองกระสอบ
อ๋อ
สองตัว
ครับผม แล้วได้เอาไปผูกข้างนอกบ้างไหมช่วงนี้
ไม่ออกไม่ปลูกเลย
เอาไว้แต่ในคอกเหรอ
โอ้ไปแบกหญ้าโน่นหน้าโน่นระยะราวสัก5 เส้น6 เส้นเลย ปวดหลังเนี่ยโอ้
<laughs> หาเรื่องเลย
อยู่ 2 วันแล้วนี่
หาเรื่องนะหาเรื่องนะโอ้อย่าไปแบกอะไรนะอายุเยอะแล้วนะ
หาเรื่องนะ โอ้
เดี๋ยวมันจะโบ๊ะบ้าเดี๋ยวมันจะต้องติดเตียงนะ
หญ้าเกี่ยวหญ้าได้3 กระสอบ แบกออกมาใส่ทางลาดยางนะ หน้าก็อยู่ตรงนู้น
ไกลเลย
ไกล
หนักนะ
หนักหนักอ่ะหญ้าเดี๋ยวยกดูสิ
เกือบ 30 โลนะ
หญ้ามัน ถ้าใบข้าวไม่หนัก
แต่ถ้าเป็นหญ้าปกตินี่หนักนะ
หญ้าปกตินี่หนัก
ยกยังไงไหว
โอ้ไม่ไหวก็ค่อยยก
ปวดหลังแล้ว
ปวดหลังแล้วนี่เอาไม่ไหวแล้ว ไม่ได้ไป2 วันแล้ว
แล้วทำไงถึงได้หญ้าพวกนี้มา
นี่เขา นู่นเอามาจากนา น้ำท่วม
อ๋อน้ำท่วมแล้วเหรอครับคุณตา
น้ำไม่ท่วมเนาะเดี๋ยวนี้แต่มันเคยน้ำมันท่วมนะ
ครับครับผม คุณตาเกี่ยวไว้เยอะยังเลยตรงนั้น
นั่นตาเกี่ยวเองนั่นได้กี่สอบ
เกี่ยวมือนะ ได้4กระสอบ วันนี้ทั้งวันเลยบ่
กลางวันก็ได้เต็มรถเข็นนั่นเทให้มันกิน
อ๋อ
ตอนนี้เอาไว้กินพรุ่งนี้
โอ้ หญ้า
เกี่ยวนั่นตามถนนนะ
จะหมดแล้วนะนี่
จะหมดแล้ว
ไม่พอกินนะผมว่านะ
ไม่พอกินแล้ว
เราได้ขายบ้างยังช่วงนี้
ขายอะไร
วัว
ไม่ได้ขาย
อ๋อมีคนมาขอซื้อบ้างไหม
ขายให้ ไม่มีคนมาไม่มีพ่อค้าหรอก
ตั้งแต่ระเบิดลงนี่เงียบเลยบ่
เบิดลงไม่มีใครมาถาม
<laughs>
มีแต่ยางก็ยังเขาไม่ได้ซื้อ
เขากลัวสงครามบ่
เขาเอาไปส่งก็ส่งนู่นสังขะนะ
อ๋อ ระเบิดลงนั้นอีกไม่ได้อีกโอ้กระทบหมดเลยนะ
ไม่ได้ ทบหมดเลย
ไม่ว่าเราจะอยู่ใกล้หรือไกลแค่ไหนนะสงครามกระทบ้นะ
โอ
คุณตาคิดว่าสงครามมันจบแล้วหรือยัง
มันไม่จบหรอก
ทำไม
คิดดูไม่จบเร็วคอมเมนต์ มันเลื่อนเหลี่ยมคอมเมนต์มันเยอะ
<laughs> คุณตาพูดดีมันเล่ห์เหลี่ยมเยอะใช่ไหมมันเหลี่ยมจริงๆนะ
เหลี่ยมจริงๆเอามันรอบกัดเรา
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นคุณตา โอ้คุณตานี่ ชัดเจนจริงๆนะ จริงๆคุณตา
จริงๆแหละ
มันชอบตอดยิงตอดนั่นตอดนี่
ตอน นั้นตอนนี้ให้คนไทยมัน
โมโห
โมโห
อารมณ์เสียนะ
อารมณ์เสียก็ยิงเขาก่อนก็ปิดอีกยิงไม่ได้
ครับแต่ว่าเราไม่ได้ยิงเขาก่อนนะ กัมพูชายิงก่อนนะคุณตารู้ไหมนี่
รู้
รู้ว่ากัมพูชายิงก่อนนะ
ยิงก่อนแล้วยิงนู่นยิงอะไรล่วงไปนู่นประเทศลาวก็มี
โอ้อย่างนั้นด้วยนะ
ลาวโมโห
<laughs> เราจัดให้เลย
ตอบโต้
อ๋อ
อีก
ตกลงคนกัมพูชานี่มันคบได้ไหม
คบไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนมาคบได้
พอคุยได้นะ แต่ก็คงจะเชื่อใจอะไรไม่ได้เท่าไหร่นะ
เชื่อใจไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ คน ประชาชนมารับจ้างแถวนี้ก็อย่าไปไว้ใจอย่าให้มันรับเลยนี่ไม่ให้มันทำเลย
แยกกันอยู่ดีกว่าเนาะ
คอมเมนต์
ผมว่าถ้าเกิดว่าอย่างนี้เนี่ยลำบากนะอนาคตนะ
ลำบาก
เราเลือกเพื่อนบ้านไม่ได้นะเราย้ายประเทศไปอยู่กับประเทศคนอื่นไม่ได้นะ
ไม่ได้
เราต้องอยู่กับไอ้พวกนี้ตลอดไปนะ
อยู่ในกัดกันตอดกันอยู่อย่างนี้แหละ
ครับผม
แต่ว่า ให้สมองต้องให้ทันเขา แต่ไม่ทันเอา คอมเมนต์นี่
เล่ห์เหลี่ยมดี
เรียมดี
ครับผม รัฐบาลช้าไปไหมวันนี้รัฐบาลเนี่ย
รัฐบาลมันเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ค่า อันนี้ รัฐบาล
ทำไม
ไม่ค่า เขาให้ค่าไม่ค่าว่า
ไม่ให้ท่าเลย
นี่คือไม่ค่า
ไม่ให้ราคาเลยใช่ไหม ไม่เกิดประโยชน์บ่
ไม่มีประโยชน์เลย
<laughs> อะไรก็ไม่จัดการสักทีเนาะ
มาจัดการเลย <coughs> เขาว่าเขาเป็นเพื่อนกัน
<laughs> ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
เอาเวลามันผิดตรงนี้คนไทยนี่มันก็หนีไปอยู่ประเทศเขา
อ่า
เขาก็เลี้ยงกัน
อ่า อ๋อไอ้พวกผู้นำนะ
ผู้นำเนี่ยนายกเนี่ย
อ่า ครับผมตอนนี้ไม่ทะเลาะกันแล้วก็มาอยู่ประเทศเราคืน แต่ว่าถ้าเกิดว่าทะเลาะต่อไปน่าจะไปอยู่ประเทศเขาไม่ได้แล้วแหละ
ว่ามันไปได้อย่างนั้นแหละ
<laughs> เออคนเหลี่ยมเยอะนะ
คนเลี้ยงเยอะ
ครับผมคุณตาครับแล้วตอนนี้เย็นนี่ให้กินฟางแค่นี้ป่ะ
กินเท่านี้แล้ว ปิดแล้วเนี่ย
ปิดงานแล้ว
ปิดงานแล้ว
แล้วจะไปกินข้าวใช่ไหมนี่
ไปกินข้าวแล้ว
โอ้ทำไมผมถึงว่าใส่เสื้อแต่สีเขียว มีสองตัว
มีสองตัว
หรือเยอะกว่านั้น
มันใส่แต่สีเขียวนี่มันละเอียดดีนะมันเสื้อนี่มัน
มันลื่น
มันลื่น
อ๋อมันลื่นดี
แต่เอาตัวอันนี้ มันโอ้มันรู้มันเป็นยังไง
มันถูผิว
เออ
อ๋อเสื้อนี้คือลื่นๆดีนะ
ลื่นๆดี
ครับผม โอ้ผู้ชมครับตอนนี้หญ้าใกล้จะหมดแล้วถ้าหมดตรงนี้จะทำยังไง
อ๋อไม่รู้แล้ว งัวแย่เลยงัวตายแท้ละ พอเมื่อย กำลังมันจะอ้วนเลย
กำลังสภาพดีนะคุณตานะ
สภาพดี
ปกติไอ้ตัวใหญ่ตัวนั้นนะตานะ
ไปดูตัวใหญ่
มา ไม่เคยเจอมันอ้วนนะ ใช่ไหม
เขามาซื้อเขาให้ 6,000
ตัวใหญ่ตัวนี้นะ
เออ
เนี่ยนะ
เออ 6,000
นานยัง
ราคานี่บ้านขนวนนี่
นานยัง
ยังไม่นานเรา15 วันเลยล่ะ
15 วันที่แล้ว
เออมาดู
เขาว่าไงตาวัว
มาดูอยู่นี่ตาอยู่นู่นเขาไป
ไปหาตา
เออ
ที่บ้าน
เออเขาว่า 6,000 เอานะ
ในห้อยนะ
ในห้อย
เขามาดูวัวเสร็จแล้วเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปหาตาที่บ้าน
เออ
เขาบอกว่ายังไงตัวนี้
เขาว่าเอา 6,000 เอาไหม
แล้วตาบอกว่ายังไง
โอ้เราว่าไม่เอาไม่ขาย
อย่างนี้นะคุณตานะ ใหญ่ๆอย่างนี้นะ
ใหญ่ๆ
เนี่ยผู้ชมครับวัวนะใหญ่มากนะใหญ่ที่สุดในคอกแล้วตัวเนี้ย
เออสองตัวนะตัวใหญ่ แม่ลูกนะ
อ๋อแต่ว่าตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเขานะ แต่เขาให้แค่ 6,000
นั้นเออ
โอ้ทำไมเขาซื้อวัวละดูถูกจังเลยคุณตา
อ๋อดูถูกจังไวโอ แต่อันนี้ก็ไม่ขายให้นะพ่อค้านี่
ทำไม
พูดไม่ถูกอันนี้เลย
ไม่ถูกหูเลย
เออไม่ถูกหูกันเลย
เอาแต่เปรียบใช่ไหม
เอาแต่เปรียบ
อ๋อครับผม
คนบ้าที่คนอันนี้ไม่ใช่ขายให้ 6,000
อ่ะยังเต็มที่นี่เท่าไหร่ดีตัวนี้
เออยังมาจะอันนี้ก็พูดกันว่า 10,000 หรือ 11,000 12,000นี่เออ
ให้พอได้คุยกันหน่อยเนาะ มาตีราคาเท่าไหร่ 6,000นี่เรียบร้อยเลยเนาะ <laughs> ผมว่าเขามาถามตาเล่นๆนะ หรือไม่ก็มาอย่างเชิงดูนะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เหมือนกับมาต่อดูเฮ้ย 6,000 แล้วถ้าเขา เขาขายก็ดีแต่ถ้าเขาไม่ขายก็เพิ่มให้เป็น 7,000 อย่างนี้นะผมว่านะ น่าจะสไตล์นั้นนะคุณตานะ แล้วตัวนี้ท้องไหมนี่
ไม่ท้องแล้ว
อ๋อสภาพดีนะ
ลูก
โอ้นึกว่าลูกปืนใหญ่
โอ้นวกกูแต่ ลูกยางมันตกเลย ต่างๆต่าง
ไม่ใช่ลูกปืนใหญ่นะ <laughs> โอ้คุณตาเคย ผ่านประสบการณ์สงครามแล้วนะตอนนี้นะรู้ไหมนี่
รู้
รู้แล้วนะ รอดตายเลยนะไอตอนที่มันหยุดยิงตอน6 ทุ่มนี่ รู้ไหม
เขาว่าอันนี้เขาประเทศอะไรเขาว่ามาไม่ให้ยิงกัน
มาเลเซีย
เออ มาเลเซียหรือ
สหรัฐ
สหรัฐ สหรัฐนะ ถ้ายิงอย่างนี้เขาว่าของที่ประเทศไหนประเทศไหนก็ไม่ขายให้เลย
อ๋อ ครับผม คุณตาดูข่าวด้วยป่ะ
ข่าวดูใน
อ๋อ